ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิทานอีสาน นิทานเรื่องนี้เขียนขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด้อครับพี่น้อง ผียาย เศร้ามือต่อมา บ่น่าเชื่อว่าบ้านเฮาสิยังมีโจรขโมยอยู่ แม่นอยู่หมอปะพาเฮาไปเฮ็ดบุญให้ผีก่อน สิเอาหยังล่ะไปเฮ็ดบุญ เฮาว่าสิซื้อนมกับขนมกับพ่อละมั้งผีผู้สาวคือสิมักอยู่ โตมีเงินอยู่บ่ล่ะเฮาบ่มีให้ยืมเด้อ มีอยู่เมื่อวานพอเฮาให้ค่าจ้างเฝ้าเฮือนสองร้อย โอเคสั่นไปตี้ ปะปะ เว้ากันแล้วสองเสี่ยวก็ย่างไปร้านค้า น้องๆเอานมเปรี้ยวสองกล่องกับขนมอีหยังก็ได้สองห่อ
จ้าอ้าย
หลังจากซื้อขนมกับนมมาแล้วสองเสี่ยวก็ย่างไปวัด ดีแล้วล่ะโยม เขามาซอยไล่โจรให้เฮาก็ควรเฮ็ดบุญให้เขา พากันไปกรวดน้ำให้เขาเด้อ ครับหลวงพ่อ มารับเอาบุญเด้ออ้ายมาเฮ็ดให้แล้ว ขอบคุณเด้อที่มาซอยไล่โจรบ่ให้มันมาลักควายอ้ายไปได้ โตว่าผีสิได้ยินบ่ ก็บ่จักแล้วเฮาบ่แม่นผีเนาะ แต่เฮาคิดว่าผีน่าสิได้ยินอยู่เด้ แล้วโตสิมาถามเฮาเฮ็ดหยังซั่น ห่วยก็ให้ถามแหน่หาแนวร่วมเนาะ แล้วล่ะปะเมื่อ ไปไปหิวข้าวล่ะ ต้มมาม่ากินดีบ่ แล้วแต่เฮากินได้เบิดนั่นละ โอเค เดี๋ยวเฮาสิต้มใส่ไข่ไก่มันจังแซ่บ แม่นๆจัดเลย กินต้มมาม่าเบิดแล้วสองเสี่ยวก็มาเบิงควายอยู่คอก สิไปเลี้ยงควายอยู่บ่หมอ บ่ได้ไปดอกพ่อเฮาเกี่ยวหญ้ามาไว้แล้ว เอามาให้มันกินกับพ่อ ให้อยู่สั่น แดดอ่อนเฮาไปหาแนวมาไว้กินแลงบ่ สิไปหาหยังล่ะ ไปหาหนูก็บ่ทันได้กินอยู่ ไปหาปลาบ่เพื่อได้ต้มส้มพอได้ซดน้ำร้อนๆ เว้าเป็นตาแซ่บแท้ล่ะ คืออยู่คืออยู่ ก็แซ่บนั่นแล้วเฮาจังส่วนโต ประมาณ สี่ห้าโมงแลงเฮาจังไปเนาะ โอเคเสี่ยว หน้าหนาวอีหยังวะมันคือฮ้อนแท้บักท่องก็บ่ซื้อหยังมาให้กินเลยจังแม่นคักลูกชายผู้เดียวก็ได้ พ่อฮอดเวลาสี่โมงแลงบักสีกับบักทองก็เตรียมโตออกไปหาปลา โตเอาหยังไปแน่ เอาแต่ธนูนี่ละไปยิงปลาลองความแม่นเบิง เฮาเอาเบ็ดไปเด้อสันจัดไปเซียว เตรียมโตพร้อมแล้วสองเซียวก็ย่างไปหนองส้นประท่านหมู่บ้าน พ่อมาฮอดหนองน้ำบักท่องก็หาหม่องจอบยิงปลาส่วนบักสีก็หาหม่องซิดเบ็ด เดี๋ยวเฮาสิหาเบิงห่างจอบยิงแถวนี้เด้อ จัดไปเลยหมอเฮาสิไปหาหม่องซิดเบ็ดคือกัน ในตอนนี้เวลาก็ได้ผ่านไปเกือบสองชั่วโมงแล้วไว้ปานตาเห็นก็ยังว่า ปลาคือบ่กินเบ็ดวะบ่ทันได้จักโตอยู่นายเด้ เว้าแล้วบักสีก็วางเบ็ดไว้แล้วก็ย่างไปหาบักทอง ทองทองได้จักโตละหมอ บ่ได้จักโตดอกเสียวเห็นปลาตัวเดียวแต่เฮายิงบ่ถึกซ้ำเสียดายอยู่ กะขี้ลายโพดยิงแม่นๆนะตี้ กะเฮาบ่ได้ยิงโดนแล้วแหมมันก็บ่ค่อยแม่นละเนาะโตเด้สันได้ปลาจักโตล่ะ บ่อยากสิเว้า โหได้หลายบ่เพื่อน มาจังไหนก็ย่านได้เมื่อจังสั่นอยู่ โอ้ยว่าแต่หมู่เนาะบัดใดแท้เจ้าของก็บ่ทันได้พอโตอยู่ อย่าฟ้าวว่าบ่แน่ปลาอาจสิมากินเบ็ดเฮาตอนตะเว้นตกดินก็ได้ ห้วยตะเว้นตกดินมันก็มืดเท่านั้นแล้วสิบ่เมื่อเฮือนง่ายบ่ ก็เมื่อล่ะเนาะเฮาก็เว้าไปสั่นละหาลังเทื่อมันได้อีหลีเฮาไปเบิ่งเบ็ดก่อนเด้อ เออเออฟ้าวไปบ่แม่นปลาคอใหญ่ลากเบ็ดลงน้ำละบ่ ให้มันลากไปโลดเฮาสิโตนน้ำไปเอาเองฮ่าฮ่าฮ่า พ่อบักสีมาเบิงเบ็ดก็บ่มีอีหยังติดขึ้นมาคือเก่า คือบ่หมานแท้น้อหาหนูก็บ่ได้กินหาปลาก็บ่ได้กินอีกหน้าหนาวนี่ก็มืดไวคักเนาะไปส่วนบักท่องเมื่อดีกว่า เว้าแล้วบักสีก็ย่างไปหาบักท่อง ย่างมาได้คราวเดียวก็เห็นคนนั่งอยู่ข้างหนองน้ำ ห่วยแม่นผู้ใดน้อมานั่งอยู่นั่น พระเจ้ามาหางมบักหอยบ่ ไปถามมึงก่อนนะ ยายยายจะมาหาอีหยังคือมาคำแท้
โอ้ย ลูกหลายายนั่งเศร้าเมื่อยซื่อๆดอก
เอาบ่เจ้ามาแต่ไสล่ะยายข่อยคือบ่เคยเห็นหน้าเจ้า
เฮือนยายก็อยู่แถวนี้ล่ะพายายไปเฮือนแหน่บักหลา
เฮือนเจ้าอยู่หม่องใดน้อแถวนี้คือจังบ่มีเฮือนคน
พายายเมื่อแน่ยายสิบอกทางดอก
ข่อยว่าสิเมื่อเฮือนล่ะได้ยายข่อยมากับหมู่
พายายไปก่อนยายปวดขา
ก็ได้ก็ได้เดี๋ยวข่อยสิพาเจ้าไปเฮือนจะบอกทางข่อยเด้อ
ขอบใจเด้อบักหลา
บ่เป็นหยังดอกครับ ทางด้านบักท่องก็ได้ลงมาจากห่างยืนถาหมู่มาหาก็บ่มาจักเถื่อ ห่วยบักสีมันเฮ็ดหยังอยู่น้อคือนานมาแท้ลงงมปลาคอใหญ่คือว่าอยู่บ่ เว้าแล้วบักท่องก็ย่างไปหาบักสี เสียเสีย เสีย เสียอยู่ไสหมอ เมื่อปะ เสียเสีย บักท่องห้องเอิ้นบักสีหลายเทือแต่ก็บ่มีเสียงขานตอบมา มันไปไสวะอย่าว่าตกน้ำเด้อเสีย เสีย เสียอยู่ไหน ได้ยินเฮาบ่ ด้วยความเป็นห่วงบักท่องกับฟ้าวย่างนำหาบักสี เฮ้ยไฟฉายก็บ่ได้เอามานำไปอยู่ไสน้อเสียว เสีย เสีย ทางด้านบักสีก็ได้มาส่งยายจนฮอดเฮือน
ขอบใจเด้อที่พายายมา
บ่เป็นหยังครับข่อยเมื่อก่อนเด้อยาย
เฝ้าไปหมู่ปักหลามันถ่ายอยู่
ครับยาย เว้าแล้วบักสีกับฟ้าวย่างขึ้นมาหนองน้ำ มาแถวนี้ก็หลายเทื่อคือบ่เคยเห็นเฮือนเล่าน้อย่างมาได้บ่ไกลด้วยความสงสัยก็ได้หันไปเบิ่งเฮือนยายอีกเทื่อ ห่วยเฮือนยายไปไสล่ะคือมีแต่ป่า อย่าอย่าอย่าบอกเด้อว่ายาย ยายเป็น เอ้ยไปดีกว่า บักสีบ่รอช้าฟ้าวใส่เกียร์หมาทันที พ่อมาฮอดหนองน้ำบักสีกะเอิ้นหาบักทอง ทองทองทองอยู่ไสหมอ เฮาอยู่พี่เฮาอยู่พี่มามามา เออเออเออ โตไปไสมาเฮานำหาบักดนหนึ่งโอ้ยเฮาพายายไปส่งเฮือน ยายใดเฮาคือบ่เห็น บ่จักคือกันเฮาก็บ่เคยเห็นหน้าเล่าแล้วก็บ่ได้ถามชื่อนำ ก็บ่บอกเฮาน้อเฮาเอิ้นหาโตอยู่ว่าซั่นปะปะเมื่อเมื่อ ขอโทษเสียวไปไปมีแนวสิเว้าสู่ฟังอยู่ เรื่องหยังอีก เออเออเมื่อเฮือนก่อนไปไป พ่อมาฮอดเฮือนบักสีก็ได้เว้าเรื่องที่ได้ไปส่งยายคนนั้นให้บักทองฟัง เฮาว่าเราเป็นผีแท้ๆ เบิดเท่านั้นแถวที่โตว่ามันบ่มีเฮือนไผเถียงนาก็บ่มี แม่นอยู่เฮาก็สงสัยนั่นละจังได้หันกลับไปเบิง ที่หลังก็จำไว้ถ้าบ่แม่นคนที่เฮาฮู้จักก็บ่ควรสิไปเว้าไปจาหรือไปส่งฮอดเฮือนแบบนั้นลางเทื่อเขาอาจสิเป็นพวกมิจฉาชีพก็ได้ ครับพอโอ้ครับเซียวเฮาสิจำไว้โตได้ปลาบ่ล่ะ บ่ได้จักโตปลาบ่ฟู ในขณะที่สองเซียวกำลังเว้ากันอยู่ของที่ตั้งไว้ก็ได้ล้มลง ห้วยของคือล้มวะ โตได้ปลาอยู่ติ บ่ได้จักโต เปิดเบิ่งดูคือมีอิหยังดิ้นอยู่ในนั้น คือจังบ่ได้เอาหยังใส่ของได้ล่ะ เปิดเบิ่งเปิดเบิ่งเออเออ พ่อบักสีเปิดเบิงก็เห็นปลาโตหนึ่งอยู่ในของ ห้วยไผเอาปลามาใส่ของละหมอ ก็บ่จักแล้วเฮาบ่ได้เอาใส่เด้ เป็นไปได้จังไดวะโตบ่ได้เอาใส่เฮาก็บ่ได้เอาใส่แล้วไผสิเอาใส่ บ่แม่นผียายเอาปลาให้โตบ่หมอข้าพาเล่าไปเฮือน มาสร้างว่าแท้แต่ก็บ่แน่ได้ล่ะเนาะ เฮาว่าแม่นแน่นอน สิรอหยังสั่นดังไฟต้มปลากินที่เฮาจัดไปเซียว ขอบคุณนะครับยายที่ให้ปลามากินแลง พ่อแล้วพ่อแล้วเดี๋ยวเราสิมาเล่นน้ำอีกเด้ อย่าเว้าอย่าเว้าจังสัน สำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วเนาะครับพี่น้องถ้าถึกใจก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้นำเด้อครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเด้อขอบคุณหลายๆครับแล้วพ้อกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ